เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาถึงคิวแจกหนึ่งล้านบ้างนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีหินธาตุแจกสามล้านมันก็จะลำบากนะ เพราะว่ามันใช้หินธาตุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก้อนเลยทีเดียวนะ เราก็จะให้แจก อ่ะ แจกเบาๆก่อน แจกหนึ่งล้านนะครับ แจกหนึ่งล้าน ขายอะไรก็ได้ใช้ร้อยแมว แต่ในอนาคตเราจะแจกหนักกว่านี้ อาจจะแจกห้าล้าน หรือแจกสิบล้านเลยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวแล้วเข้าไปหากัน ปัญหาตอนนี้คือ การเข้าตลาดเข้าไม่ได้อ่ะ กำลังเปลี่ยนตัวนะจ๊ะเนี่ย ตัวนี้มีสามล้านอยากแจกหินธาตุกัน นี่ครับปัญหาคือการตลาด อ้าว อ้าว โอเค โอเค กดมาเป็นสิบรอบ น่าจะได้เข้าแล้วนะยิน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 อ่า นั่นไงเห็นไหมในแชทมันกระบัก ไปรอแนวสองจริงๆไม่อยากใช้แมวเยอะเพราะว่าจะได้กระจายกระจายแจกแจกกันไปน่ะ ต้องถามก่อน นี่ใช่ไหม
ไม่ดูแล้ว
ดูดูของผู้ใหญ่ โอ้ยครูร้อนก็ไม่ต้องห่มผ้าสิลูก
ไม่หนูห่มอ่ะ
ถ้า
มันไม่ต้องห่มอ่ะ
ถ้าเราซื้อหมวกเนี่ย สองล้านนะ แต่แม่งใช้แมวพันหนึ่ง โอ้โห พันหนึ่งนี่ผมแจกได้สิบคนเลยนะ ในอนาคตเนี่ย ผมเก็บไว้แจกในอนาคตดีกว่า สิบคนนะ นี่ซื้อเจลปี้นี่น่าจะมีประโยชน์ที่สุด ซื้อขวดดีอะไรซื้อขวดนะ โอเค เอาป้าย เอาไปหนึ่งล้าน นี่นะ นี่นะ เห็นป่ะ อันนี้คือหนึ่งล้านนะ เอาไป พิง เรียบร้อย เดี๋ยวรอบต่อไปนะ ใครมีแมว สองพัน เราแจกจุติ จุติ เจ็ดหมื่นห้า โอเค บ๊ายบาย